สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย สี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับแปดในช่วงบ่ายของมือวันที่สิบแปดเดือนมกราคมค่ะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดผ้าพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางจากปู่สามแปดนะคะพี่น้องคะสำหรับแนวทางของปู่สามแปดงวดที่ผ่านมานี่ปูแล้วให้วิ่งล่างวิ่งสองนะคะพี่น้องคะวิ่งล่างสองแต่ว่าจับคู่บ่เข่านะคะพี่น้องคะเข่าตัววิ่งนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอามานี้นะคะแอดก็เลยได้ติดตามแนวทางของปู่สามแปดต่องวดนะคะพี่น้องคะแนวทางของปู่สิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ
สองคือเก่า
เอาวิ่งงวดงวดนี้ก็สองเก้าทีค่ะปู่
แม่นแหละสอง
ค่ะ
แปดแปดสองเก้าสอง
ล่างดีครับปู่
ล่าง
ค่ะ
แปดหนึ่งแปดสองเก้าหนึ่งเก้าสอง
วิ่งล่างกับวิ่งสอง
วิ่งสอง
แปดหนึ่งแปดสองเก้าหนึ่งเก้าสองมาทีครับปู่
เนี่ยนั่นละไม่เท่านั้น
<laughs> แล้วคราวนี้บนเลยครับปู่วะเนี่ย
บนบนหก
บนวิ่งหกค่ะ
โอ้ย <laughs> บนบนมันมักไม่เจ็ดไปไปเจ็ดเก้ามันมาโอ้ยบ่ถือหลักสิบมันบ่ใครปิดว่าขันมากกับมาหลักสิบเพื่อหันรอดมันมันเป็นหลักสิบมันปิดแล้วมันหัน
<laughs> กับ ค่ะ
มามันมาจากหลักสิบเจ็ด
ค่ะ
กูซื้ออยู่หันเรียกอีรถก็ถือมันถือเบิดแล้วตั้ง <laughs> มันถือสองสามลูกสาว
ค่ะ
มันมันใจสองแห้งวะมีนี่ก็ได้
แม่นอยู่ค่ะปู่หมูงวดเอิ้นวังหนึ่งปู่กะว่าเนาะค่ะเนาะงวดวังหนึ่งหั่น
อ่า
ค่ะ
มันใจสองแห้งแล้วมันก็ได้
ค่ะ
มีมีเท่านั้นแล้วเราเรียกก็ได้แบบ
ปู่อันอันวิ่งหกหกอีหยังค่ะปู่คะ
หกหกแปด
ค่ะ
บนหกแปด
ค่ะ
แปดเรื่อยบนอะไรบนจะมันอุบมันก่อน
ค่ะ
หกหกสามหกแปด
หกสามหกแปดค่ะ
เออนั่น เอาเท่านั้นละเจ้าก่อน
เอาเอาสำนีสักก้อนดีครับปู่
เออเออเท่านี้เจ้าก่อน
จ้าจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวข้าน้อยจัง มืดหลังข้าน้อยจังคอยสิโทรหาปู่ไหม
ที่ว่า ที่ว่าเลขล่างเนี่ยมาเปลี่ยนแปลงได้เลขละเลขล่างเนี่ย
จ้าปู่
ปุ๊บปุ๊บมันใจสองคือเก่าละ
ค่ะ
หาใส่รอดกับหาหนึ่งกับสองใส่รถพอได้หาใส่ก็ได้
ค่ะ
สูตรหนึ่งสูตรหนึ่งก็ได้ หนึ่งกับสองสูตรหนึ่งได้ มาได้ตัวเก่าหนึ่งสองสาม
ค่ะ
มันชนสอง
ค่ะ
ว่าหันก็บอกน้ำกันหันหนึ่งสองสาม
ค่ะปู่
สูตรหนึ่งกับหนึ่งกับสองมันชนสองหัน
ค่ะ
บันกับสองอีกคือเก่า
จ้าปู่ จ้าจ้า อันเดียวหมูละ
แน่นอนแน่นอน
<laughs> ค่ะ
ดิ่งสองล่าง
ค่ะ
เอาไม่เท่านี้ละ
จ้าปู่เดี๋ยวมื้อรุ่นข้าน้อยจังค่อยโทรหาปู่ใหม่นะคะ
จ้าจ้าเจริญพร
ขอบคุณค่ะปู่กราบนมัสการค่ะสาธุค่ะ
เออเจริญพร
สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากปู่สามแปดนะคะพี่น้องคะอ่างวดนี้นะคะบนวิ่งหกค่ะพี่น้องบนวิ่งหกนะคะแนวทางมีหกแปดหกสามค่ะล่างวิ่งสองกับหนึ่งค่ะพี่น้องคะแนวทางของปู่มีแปดหนึ่งแปดสองเก้าหนึ่งเก้าสองนะคะพี่น้องคะเอาแคปหน้าจอนะคะพี่น้องแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางต่องวดมื้อนี้นะคะแนวทางจากปู่สามแปดนะคะพี่น้องคะจังใดก็นำไป พิจารณาเบิงนะคะ นำไปพิจารณาเบิงปู่แล้วว่ามื้อนี้ให้ไว้ประมาณนี้ก่อนนะคะอีกจักสี่ห้ามื้อจังค่อยโทรไปหาปู่ใหม่ว่าซั่นพี่น้องเอาแอดก็สิติดตามให้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางของ อ่าปู่สามแปดนะคะงวดที่ผ่านมานี่ลูกสาวปู่ปู่ละว่าอยู่ดิพี่น้องว่า ลูกสาวปู่มัก ลักสองลางนะคะพ่อแม่พี่น้องคะงวดที่ผ่านมานี่ลูกสาวปู่เราก็ได้อยู่แต่ว่าบนบนบ่ได้นะคะบนบ่ได้ได้แต่ล่างว่าซั่นพี่น้องเพิ่นก็ได้หลายอยู่ลูกสาวของปู่นี่เพิ่นได้ทุกงวดนะคะเพิ่นก็เอาแนวทางมากกับของปู่นี่ล่ะพี่น้องคะ ลูกสาวปู่ก็เก่งปู่เราก็เก่งนะคะเรื่องการคำนวณแนวทางนี่นะคะพี่น้องคะเก่งคือกันเนาะพี่น้องเนาะ เอานั่นล่ะพี่น้องคะ ก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางของปู่สามแปดนะคะแต่ว่ามื้อเช้านี้อากาศเป็นยังไงแน่ตั้งบ้านพ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านเบิ่งรวยตีห้ามื้อเช้านี้นะคะ ตีห้าอยู่ที่สิบสององศานะคะพี่น้องคะขนาดหกโมงแล้วก็ยังบ่ทันได้แจ้งอยู่ดีพี่น้องก็ยังมืดอยู่นะคะหกโมงเช้าก็ยังมืดอยู่นะคะมื้อเช้านี้พาออกไปบิณฑบาตแบบ มืดๆคือนะคะพ่อแม่พี่น้องคะพอดีแอดอันมื้อเช้านี้แอดไปธุระเนาะพี่น้องเนาะ ยังมืดอยู่เลยนะคะ ปู่อันปู่ออกบิณฑบาตนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาก็มีประมาณนี้นะคะ พี่น้องเอาอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อพ่อแม่พี่น้องมีความคิดเห็นเกี่ยวกับคลิปนี้ว่าจังใดนะคะ พี่น้องคะ อันมีความคิดเห็นว่าจังใดเกี่ยวกับคลิปนี้ หรือว่ามีคำติชมอีหยังหรือว่ามีอาจารย์มีเซียนท่านใดที่รับชมรับฟังคลิปนี้อยู่นะคะ อยากสิมาวางแนวทางกับเบิ่งแล้วรวยนะคะ พี่น้อง อ่า กระโทรมาตามเบอร์ที่แอดให้ไว้นะคะ ก่อนที่สิเขามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะแอดสิให้เบอร์ไว้แล้วก็ ไอ ดี ไลน์นะคะ พี่น้องคะ ก็ให้โทรเข้ามานะคะสำหรับอาจารย์สำหรับเซียนที่อยากสิมาวางแนวทางนะคะ เอาก็มีประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมว่าอย่าลืมว่าเอออย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาบอกแอดพร้อมพ่อแม่พี่น้องดูอ่ามีความคิดเห็นเกี่ยวกับคลิปนี้ว่าจังไดพี่น้องคะทุกคอมเมนต์ของพ่อแม่พี่น้องแอดได้อ่านเบิดทุกคอมเมนต์แต่ว่าอาจสิ ตอบช้านิดนึงนะคะ ก็ขอโทษขออภัยนะคะ พี่น้องคะตอบช้านิดนึง ก็ต้องขอโทษนะคะแอดกับมักอ่านที่คอมเมนต์ของพ่อแม่พี่น้องเนี่ยนะคะมักอ่านอยู่นะคะพ่อแม่พี่น้องคะคอมเมนต์เข้ามานะคะแอดก็สิตอบอาจจะตอบช้าก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเอาก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางต่องวดมื้อนี้แนวทางจากปู่สามแปดนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการติดตาม รับชมรับฟังนะคะ ขอให้ พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนโชคโชคมันมาลำลำรวยๆเฮงๆปังๆนะคะ ขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปนำกันสุขุสุขคนค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางในคลิปนี้ค่ะ ขอขอบคุณขอบคุณแนวทาง จากปู่สามแปดค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกนะคะ พี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทาง เด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสาร แนวทางจากทางรายการนะคะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แนวทางของปู่สามแปดทั้งเบิดทั้งมวลก็มีเพียงซ้ำนี้นะคะแอดกสิได้ขอตัวลา พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะ เอาไว้พอกันไหมก็แวะในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ